ก็เป็น quarterly equity model เราก็จะมีการเลือกหุ้นที่แบบว่ามีความไม่ปกติหรือผิดปกตินั่นเองนะครับ ถือแบบรายไตรมาสแล้วกัน ไตรมาสละครั้ง แล้วก็มีการเรียกว่ามีการปรับลดเพิ่มไซส์ตลอดเวลา เพื่อให้พอร์ตโอเค ไม่ให้พอร์ต take risk มากเกินไปคำว่า efficient market เนี่ยคือตลาดที่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพคือไม่สามารถทำกำไรได้ ไม่มีใครสามารถมีข้อมูลหรือ fundamental อะไรต่างๆนะเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่พอตลาดไม่มีประสิทธิภาพ เราก็สามารถฉกฉวยโอกาส เอาเรื่องของ fundamental มา เอาเรื่องของ technical มา เอาเรื่องของ quantitative มา นี้ใช้หลักการของ fundamental เลย แล้วก็ under value basket ของเราคืออะไร ของเราคือ SET 100กับ MAI MAI เรามาแทรกๆเพื่อเพิ่มพอร์ต มาสร้าง alpha port เรามีการ test ข้อมูล 10 ปีย้อนหลัง เราก็ใช้ Python กับ Excel ในการ back test ขึ้นมา แล้วเราก็มีกลยุทธ์มีอะไรต่างๆนานา มีเงื่อนไข อันนี้คือ portfolio เงินลงทุนเริ่มต้น 1 ล้านบาท จากปี 2011 นะ โตมาจนถึงปี 2013 โตมา 8 ล้าน 8 เท่าแล้วนะ กลางๆ ปี 2013 ก็ขึ้นไปถึง 11 ล้าน โตมา 11 เท่า แล้วมีเป็นไงครับ โดนดอดาวโดนดอดาวไป 30%เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการปรับ portfolio การปรับ portfolio เนี่ย จริงๆ จะมีการปรับอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือตาม quarter ปรับทุก Q นะครับ ปรับพอร์ตทุก Q ในแต่ละ Q จะมีหุ้นกี่ตัว 5 ตัว แบบที่ 2 คือมีหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว แต่ reduce หรือ increase เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็นไง มัน adjust ตาม volatility ของตลาด เฮ้ย ตลาดความเสี่ยงสูง เฮ้ย มันไม่ได้แล้ว มันต้องลดพอร์ต ถูกไหมหรือแบบค่าเงินบาทอ่อน เฮ้ย flow จะออก เราต้องขายหุ้นบ้าง ถูกไหม ถ้าเงินบาทแข็ง flow จะเข้างั้นเราใช้หลักการพวกนี้มาดูว่าตอนไหนควรเพิ่มพอร์ต ตอนไหนควรลดพอร์ต แล้วเทรดมาแบบนี้ 10 ปี โตมา 24 เท่าเลยนะ ถ้าเกิดไม่ปรับพอร์ต โมเดลสีส้มคือถือเลย Q1 ถึง Q2 ระหว่าง quarter ไม่ดู สิ่งแรกเลยครับ drawdown 35%เหมือนจะแคบๆกว่านะ แต่เป็นไง ตรงนี้เยอะกว่า ตรงนี้ดู range กว้างๆ แต่แค่แบบ30%แต่ตรงนี้แคบดูนิดเหมือนสเกลมันต่างกัน drawdown ก็ไม่ดี Final Equity หายไปครึ่งหนึ่ง ก็ยังโตอยู่นะ ยังโตอยู่ คือตอบโจทย์เลย เข้าแล้วออก ไตรมาสไม่ต้องมายุ่ง เรียกว่าระหว่างไตรมาสไม่ต้องดู ทีนี้เรื่องซีเรียสกันแล้วว่าเราลงแค่ 5 ตัวพอ แบ่งเงินทุกๆ อันเท่าๆกัน minimum ประมาณ 200,000 let's say ที่ 200,000 บาทต่อ 1 ตัว symbol คือไม่มีเปลี่ยนเฉพาะ quarter นั้นเลย แล้วก็ action ที่ ATO เท่านั้น แปลว่าอะไร allocate fair แล้วก็เราก็ล็อกไว้ตัวละไม่เกิน 1 ล้านบาท แล้วก็มีตัวเรื่องของ leverage มา capital ratio เนี่ยของเราก็คือตั้งแต่0จน200 มาดูอันนี้ว่าเรื่องของ leverage หรือว่าเรื่องของ capital ratio เป็นยังไง ภาคสีน้ำเงินเนี่ยคือ set index สีส้มคือ capital ratio ของเรา ถ้าเกิดตอนที่ตลาดเริ่มเสี่ยงเราลด capital ratio มาเหลือ 0 ตอนไหนตลาดดีๆเราเป็นไงเราเบิ้ลพอร์ต เราเบิ้ลพอร์ตไปสูงสุดที่ 1.4 เท่า ตอนโควิดเราลดพอร์ตลงมา เวลาเรา action เนี่ยเรา action แค่ 3 อย่างที่ ATO ก็คือเปลี่ยนหุ้นทุกไตรมาสนะครับ แล้วก็มาแบบว่าเราจะ add เพิ่ม หรือเราจะ close position บางส่วนเอามาดูตัวอย่างกันจาก 12 เดือน 7 จนถึง 15 เดือน 5 อันนี้คือตัวอย่างของไตรมาสที่ผ่านมา เราบอกว่าต้องซื้อ GPSC STC VGI TMB AOT ปรากฏว่าเวลาซื้อต้องซื้อเป็นไง ต้องซื้อเท่ากัน แต่ดูตรงนี้เราบอกว่าเห็นไหม ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไง ลงทุนแค่ 10%น้อยมาก เพราะอะไรครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดเสี่ยง หรืออันนี้คืออย่างของปีที่แล้วเดือน 5 มาเดือน 8 ลงทุน 70-80%เห็นไหมก็ไม่เยอะมาก ไม่เจ็บตัวมาก แต่เวลาตลาดมันดีๆ เราก็เบิ้ลพอร์ตตามเลย ต่อมา มาดูเดือน 8 ถึงเดือน 11 BTS TU Tasco ETE MBAC 60-70%เห็นไหมต่อมา 11 ถึงเดือน 2 เริ่มเต็มตัวแล้วเห็นไหมมาซื้อ CKP Delta AP C Oil 2S เริ่มเต็มตัวไปไงเพราะฉะนั้นเวลา Delta โดนไปไงก็โดนไม่เยอะเพราะว่า 15%แต่เรากระจายไปหลาย ๆ ตัวเห็นไหมก็คือมีทั้งกำไรและมีทั้งขาดทุน อันนี้คือของปัจจุบันข้อมูลถึงวันนี้น่าจะประมาณถึงเที่ยงครึ่งหรือให้ซื้อ GPSC Eon JMart MBK TCAP โอ้5ตัวเต็มหุ้นใหญ่หมดเลยโห JMart บวกไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ก็อยู่ใน range 90 นะ80ถึง100%เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราได้ไปไงเราได้จำนวนเยอะเราเวลาโมเดลมั่นใจไปไงลงเงินเยอะแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เป็นไงเยอะมันอาจจะมีตัวหนึ่ง shoot ขึ้นมาแรงๆ ถูกไหมเพราะมันบอกว่า JMart เนี่ย fundamental เป็นไงดีเพราะฉะนั้นเวลาเห็นไหมเวลาขาดทุนเป็นไงน้อยเพราะว่าเราเลือกหุ้นตามแล้ว fundamental โดยสรุปแล้วมีอะไรบ้างอันนี้คือรู้อยู่แล้วว่ามี list ของหุ้น volume open close average notional performance แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกทุกอย่างครบหมดเลย อันนี้ชื่อหุ้นอะไร ราคาโดยเฉลี่ยเท่าไหร่ ราคาปัจจุบันเป็นยังไง volume เท่าไหร่ แล้วก็ notional cost เราลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนเป็นยังไง แล้วเปอร์เซ็นต์ตัวโตเป็นเท่าไหร่ เห็นไหมหลักการเป็นไง ง่ายๆ พบกันใหม่ในไลฟ์พิเศษตอนต่อๆไป สวัสดีครับ